กดไลค์กดแชร์งานนี้สวยมาก เอาเลย เก็บแบบฟินมือเลย สวยสวยสวยเอาเลยนะจ๊ะ
ลุยเลยครับ
สวยงามมาก ขา เก็บม่วนเลยงานนี้ เบิ่งกองนี่ แต่ละดอก สุดๆ เหมือนเพื่อนเรียนเด้ โอ้ยเว้าคำว่าสะออนเด้มากี่คำแล้วนี่โอ้ย เป็นช่อเลย ตรวจทุกกอง สะออน ดอกเป็นตาแซ่บบ่สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่ได้มาเก็บนานนานเห็ดชนิดนี้ เห็ดขานางแบบหรือว่าเห็ดบานค่ำนะจ๊ะเบิ่งในกองปาล์มนี่พ่อพี่น้องจ๋าเยอะมาก มามาพี่ฟิล์มลุยกันเลยจ้ะ นี่ โอ้ยนี่จ้ะเพิ่นก็สิอยู่ในอันกระชังปาล์มแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่าเห็ดขานางแบบหรือว่าเห็ดบานค่ำป้าพี่น้อง เบิ่งช่อนี่ ช่อแรกกระจวดเลย นี่จ้ะ ดอกสวยๆเลย นี่ทางพี่ฟิล์มนี่ทางนี้ก่อนไปที ละฟากจ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้โห ขา ยาวมากเป็นอย่างจังห้องเห็ดขานางแบบวะติ ป๊าดพ่อพี่น้องอีก หลายคักเด้อพี่ เอาเก็บม่วนๆเลยจ้ะ เห็ดชนิดนี้ ต้องมาเก็บ บ่ได้ให้เก็บง่ายๆเด้พี่ฟิล์มนี่ บ่ได้พาพ่อพี่น้องมาเก็บนานแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่มีนะจ๊ะ
แม่นครับ
เพิ่งเริ่มมีเดี๋ยว เบิ่ง เห็ดขานางแบบพ่อพี่น้องจ้ะ เก็บแบบนี้เลย อร่อยมากเป็นเห็ดชนิดที่อร่อยมากขึ้นในกองปาล์มอีกหนึ่งชนิดนะจ๊ะ นี่เวลาเพิ่นบานก็สิเป็นจังซี่นี่ เป็นเห็ดอีกหนึ่งชนิดที่อร่อยมากๆนี่แล้วก็มีอีกหนึ่งชนิดนี้เห็ดโคนน้อยหรือว่าเห็ดถั่วแบบนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น้องอิ๋วสิบ่เอาน้องอิ๋วสิเลือกเอาแต่เห็ดขานางแบบเพราะว่าเห็ดขานางแบบเพิ่นอร่อยกว่าเขาจะมีความหวานกรอบเอาไปผัดเอาไปยำ เอาไปยำแทนเก็บเห็ดเข็มทองก็แซ่บพ่อพี่น้องจ้ะ ส่วนมากน้องอิ๋วสิมักเอาไปยำใส่แทนเห็ดเข็มทองเลยเพิ่นก็จะมีความกรอบๆอุ้ย
สองดอกนี้
เบ้อเร่อเลย ค่อยๆเก็บไปป๊าดเบิ่งช่อนี่
บักหลายเลย
นี่คือเฟมาทางพี่ ช่อนี่ เห็นแล้วก็สะออน อาจสิเก็บบ่ได้หมดทุกดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกใดเก็บยากเพิ่นอยู่ในหนามแบบนี้น้องอิ๋วก็บ่ได้เก็บ ป๊าด พ่อพี่น้อง
หม่องนี้
อีพ่ออีแม่เห็ด
สุดยอด
ป๊าด แม่นเบิดเลย พี่ พี่
พี่ เนี่ย เต็มเลย
ช่อนี่ โพดโพจ้ะ เบิ่ง อุ้ย เอามาทั้งช่อเลยแล้วกัน
ขาเพิ่นกะสิมื่นๆ เนาะ
แม่นจ้ะ บัดถุงมือผัด
ป๊าด
เอามาเบิดช่อแบบนี้แหละ เก็บฟินๆ เลย มีความลื่นๆ เนาะ
แม่นครับ
โอ้ย เบิ่ง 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 เพิ่นนะ พี่ฟิล์มเบิ่งกล้องนี่ อัน นี่ นี่ นี่
เปิด โอ้ย
เลย อุ้ย มีแต่เป็นช่อๆ เลยพ่อพี่น้องจ๋า แล้วขาก็คือยาวๆ ทั้งนั้นเลย
แม่น
บอกเลยว่าสมบูรณ์สุดๆ พุ้นนะ อุ้ย เต็มมือ พี่จ้ะ โอ้ย
ขายาว
เก็บเรื่อยๆ จ้ะ โอ้ อันนี้เก็บยากนิดนึง เพราะว่าเพิ่นอยู่ในหนาม นี่ โพดโพ อวบ อุ้ย งามขนาดเลย พุ้นกะแม่น นี่เอานี่ก่อนจ้ะ พี่ฟิล์มเบิ่ง อุ้ย พ่อพี่น้องจ๋า สวยมาก เนี่ย ป๊าด สวยสวยสวย เอาเลยนะจ้ะ
ลุยเลยครับ
เพิ่นได้ขึ้น เพิ่นขึ้นจังซี่ล่ะ เสียงหักดังกรวดกรวด เต็มมือ สะออน ดอกใหญ่ ดอกสมบูรณ์ ใส่เสื้อผิดมา แขนเสื้อน้องอิ๋วลากลง พี่ กองเดียวกัน สวยงามมาก น้องอิ๋วปาดทุกกอง พ่อพี่น้องจ๋า เบิ่งเพิ่น โอ้ย สะออนพุ้นนะ เบิ่งขา เก็บม่วนเลยงานนี้ แล้วเป็นเห็ดที่อร่อยมากเลยเด้อจ้าพี่น้อง นี่เบิ่งจากรูปร่างเพิ่นก็น่าสิรู้แหละ เพราะว่ามันเป็นตาแซ่บ หวาน อร่อย ฟีลเหมือนเฮากินเห็ดเข็มทอง แต่ว่าเพิ่นสิหวานกว่า เพราะว่าเฮามาเก็บสดๆ น่ะ เอา ให้เพิ่นอยู่ไป ในนี้เก็บยากนิดนึง อันหนามอันนี้แทงนี่บ่คุ้มเลยจ้ะพี่น้อง เจ็บมากพุ้น ไปหาเก็บหม่องง่ายๆ พุ้น เพราะว่าเยอะมากปานนี้ เฮาเลือกได้เลย หม่องใดยากๆ อยู่ในหนามเฮาก็บ่เสี่ยง เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนหนามแทงขึ้นมา มันเจ็บมาก หนามปาล์มมันมีพิษเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะปวด ต้องระวังสุดๆ โตบานกะบาน สะออนขาน้องอิ๋ว ขายาวทุกดอกเลย เยอะไปหมดเลย เก็บตะหวาดตะไว บ่แม่นหยังเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้ค่ะ เฮามาเก็บตอนแลง น้องอิ๋วต้องเก็บแข่งกับเวลา เพราะว่าน้องอิ๋วย้านมันมืดก่อน มืดปะ ต้องเก็บแบบรวดเร็ว อยากเก็บแบบเยอะๆ กองเพิ่นเยอะมากเลยเด้อจ้ะ อุ้ย กองเดียวนี่จะสิเต็มตะกร้าซะแล้วเนาะ นี่ เบิ่งพี่ฟิล์ม เบิ่งหม่องนี้ก่อนนี่ พุ้นจ้ะ แล้วก็ผู้ พี่ฟิล์มซูมให้พ่อพี่น้องเบิ่งช่อพุ้นดูพุ้น เห็นในไกลๆ พุ้นจ้ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง โพดโพอีหลีอีหลอ อุ้ย จักสิเอาคำใดมาบรรยายเลยงานนี้ เอานี่ก่อนจ้ะ เยอะมาก ลองเบิ่งจ้ะ เอา พุ้นน่ะ
คือดอกใหญ่นำเนาะ
ดอกใหญ่ แฮ่งแต่แลง แฮ่งดอกใหญ่ แฮ่งเก็บม่วนเต็มไม้เต็มมือ
แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ มันสิค่ำ
แม่นจ้ะ
ต้องฟ้าวครับ
เก็บแข่งกับเวลา ค่ำก็เก็บ งานนี้ส่องไฟเก็บ
<laughs>
อะไร
เปิดไฟเอาเลย ดอกใหญ่
แต่เก่าเพิ่นดอกบ่ใหญ่ปานนี้เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือมันสมบูรณ์มากเลย ถ้ามันดอกใหญ่ขนาดนี้ ดอกไซนี่นะ พุ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราหาเลาะเก็บทางนี้ก่อน ค่อยไปทางพุ้น เห็ดบานค่ำบ่เอาเลยงานนี้ เอาแต่เห็ดขานางแบบล้วนๆ เลย พี่จ้ะ เลือกเอา เรามีสิทธิ์เลือกมื้อนี้
ขาวจั๊วะ
เพราะว่าเห็ดขานางแบบอร่อยกว่า นี่ ขาวจั๊วะน่าเจ๊ะ บัดยามเห็ดชนิดนี้หมดก็สิเป็นเห็ดฟางปาล์มขึ้นนะจ๊ะ ก็สิได้มาเก็บเห็ดฟางปาล์มกิน หาอยู่หากินในกองปาล์มนี่นะ <laughs> มาถึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า พี่ฟิล์มเบิ่งช่อนี้ เซลฟี่มาให้น้องอิ๋วนำเด้อ อิ๋วเก็บภาพเสมอ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
พุ้นนะ เต็มไม้เต็มมือ พี่แบบนี้ ป๊าด น้องอิ๋วเห็นแต่ไกล น้องอิ๋ว อัน มันเป็นหยังพ่อพี่น้องจ๋า เป็นหยังจังเคินบักคักเลย ดีใจบักคัก ไปเห็นช่อนี้ กดไลค์กดแชร์ งานนี้สวยมาก เอาเลย เก็บแบบฟินมือเลยงานนี้ มันจะมาแป๊บเดียว ได้เยอะเลย พี่ เอาแต่พี่จ้ะ สะออน หลายทุกกองเลยพ่อแม่พี่น้อง กองนี้เอายากนิดนึง เบิ่งกองนี่ แต่ละดอก โอ้ย พุ้น ทางพี่จ้ะ มาพี่ มาพี่ มาฝากพี่ก่อน พี่ โพดโพ อลังการงานสร้างสุดๆ โอ้โห งาม ป๊าด อันนี้ยากนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ แต่ก็เสียดายเนาะ
แม่น
เยอะไปหมด จักสิไปกองใดก่อนดีเลยน้องอิ๋วอะ เอาแน่บ่เอาแน่ <laughs> ไปฝุ่นเต็มไปหมดเลยพี่ เอาเบิ่ง เบิ่ง แนมไปก็คือขาวจั๊วะเลย แม่นเบิดเลย ทั้งบานทั้งจูมยังอยู่นำกัน เลือกเอา พี่ นี่บานเบิดเลยจ้ะ นี่ เบิ่งขาเพิ่นก่อน แฮ่งสิมืดแฮ่ง แต่งาม เพราะว่าเพิ่นก็แฮ่งใหญ่เนาะ
แม่นครับ
พี่ โอ้ย ขา นี่คือเป็นดอกน้อยๆ ทางนี้ยังบ่ใหญ่ โอ้ย เก็บยากนิดนึง เก็บบ่ปากบ่ติง พาพี่น้องเก็บยาวๆ โอ้ย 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 โอ้ พี่ข้างล่างพี่จ้ะ หม่องเพิ่นเลี้ยงนี่ โอ้โห
โอ้ย
ขาเพิ่น ไปยาวๆเลยเด้อจ้าพ่อพี่น้อง สะออนเด้ สะออนเด้ โอ้ย เว้าคำว่าสะออนเด้มากี่คำแล้วนี่ มึงดูนี่ แห้งแบบ อันนั้นแห้งงาม ดีอยู่นี่ มีแต่ขายาวๆ พุ้น ขายาวๆ พี่ๆ จ้ะ โอ้ย เป็นช่อเลย อื้อหือ เก็บรัวๆเลยเด้อจ้า บ่ปากบ่เว้าเด้องานนี้ <laughs> เบิ่งดูแม่พ่อพี่น้อง ฟ้าวเก็บบ่แม่นหยังดอก เยอะไปหมดเลย ขากะยาวแล้วพ่อพี่น้องเบิ่งผู้ แม่นหมดเลยกองปาล์มพี้ ทางพี้กะแม่น กองปาล์มเลย เยอะแยะไปหมดเลย แล้วออกทุกหย่อมเลยพ่อพี่น้องจ๋า เพิ่นได้ฝนดีได้น้ำดี พุ้น อุ้ย เป็นพันล้านเลย แต่กองปาล์มนี่กะสะออนแล้วจ้ะ มาเบิ่งเห็ดบัดนี้ พุ้น ขึ้น อุ้ย พุ้น ปานว่าแม่นอันนี้ พี้ ขึ้น บ่มีหม่องสิเว้นว่างเลย พี้ แม่นหมดจ้ะ เก็บหมดเลย เก็บหมดทุกอย่าง พุ้น ช่อพุ้น ขนาดเลือกเอาได้นี่ แทบสิบ่เอาเห็ดถั่วเลย เห็ดโคนน้อย อยู่เอาแต่เห็ดชนิดนี้แหละ เพราะว่ามันอร่อยกว่า สิเต็มตะกร้าแล้วล่ะจ้ะ เก็บจนกว่าสิเต็มตะกร้า <laughs> คันบ่มืดก่อน ป๊าดเนาะ
หลายแฮง
นี่ ถืกละ ถืกหนามละ ขนาดระวังส่ำใดก็ถืกคือเก่า อุ้ย พาพี่น้องเก็บ
เต็มเลย
ยาวๆ เบิ่งสามดอกนี่ สวยมาก เก็บยาก อยู่ในหนาม จวดทุกกอง อยู่ในหนามอีกแล้ว พี่จ้ะ ป๊าดโต เอาเริ่มมืดแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเริ่มมืดกอง อีกบ่กี่กองแล้วเก็บเรื่อยๆ
แม่น
อากาศฟ้าก็เริ่มมืด พี่จ้ะข้างล่าง เป็นหลีมเป็น ของห้องหยัง <laughs> เป็นหลีม
เป็นลืบ
<laughs> เป็นหลืบแห้งเต็ก เป็นหลืบแห้งแปลว่าหยังก่อน เป็นหลีมยังแปลว่าเป็นแผ่นเป็นแถว เยอะ บ้านนอกบ้านนอกเนาะเป็นหลีมพะนะ
แม่นครับ
เบิ่งจ้ะขาดอกเพิ่นโอ้ย สะออนที่ เต็มไปหมดพี่
เออ
เบิ่งเพิ่นสะท้อน ไฟ
เหลี่ยมม่องๆแน่เนาะ
เพิ่นเฮาอยู่ใต้ต้นปาล์มนำเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยมืดเร็ว อยู่ใต้ต้นไม้ ที่จริงก็ยังบ่มืดดอกจ้ะ โอ้โห
อุ้ย
ขา จริงๆดอกมันบ่ได้ไส้นี่เด้อพี่น้องมันสิน้อยกว่านี้แต่อยู่นี่สมบูรณ์อีดีดอกมีแต่ไส้ใหญ่ๆเลย
แม่นครับ
ไส้ใหญ่ขายาวๆ ก็เลยสีสะออนเป็นพิเศษ เพราะน้องอิ๋วก็บ่ได้มาเจอเห็ดชนิดนี้ไส้นี้ง่ายๆ โอ้ ลื่นลงนี้ว่าจังได๋ <laughs>
มีแต่น้ำ
พอได้หัวเด้ เยอะมากแถมดอกสวยอีก
แม่นครับ
โอ้ยเบิ่งพ่อพี่น้อง สะออน ดอกเป็นตาแซ่บบ่พี่ทางพี่ก็มี เก็บยาวๆ มาเบิ่งผลงานของเรากันจ้ะ โอ้ยเกือบเต็มตะกร้าเพื่อพี่น้องเยอะมากบอกเลยเก็บแบบ สะใจมากนี่จ้ะ เกือบเต็มตะกร้าอีหลีแล้วดอกสวยๆทั้งนั้นเลยพ่อพี่น้อง
แม่นครับ
ได้เมนูยามแลง <laughs> อ่ะนอกจากคลิปนี้กันมืดกองแล้วล่ะพ่อพี่น้องจ๋ากันละศิลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเพราะว่าท้องฟ้าก็มืดไปหนาเนาะ
ครับ
น้องอิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องสำนี้ก่อนกันละกันด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ